นี่เป็นส่วนหนึ่งของ live stream สามารถติดตามเพิ่มเติมได้ที่ Twitch ที วี ลิงก์อยู่ใต้ description นะครับ คำพูดที่พูดกับ Lazy Day Night เป็นเพียงการหยอกล้อกันเท่านั้นนะครับ อย่าเข้าใจผิดด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม
จะ จะ อัน จะเลิกถูกใจเพจ Report ด้วย Unfriend ในเฟซด้วย
น้องสมัครแล้วสิบเคสไป report
คิดถ้าถ้าเรือมันมีมากกว่าสี่คนมันคงมันมากเลยนะเรือใหญ่เนี่ย
มันน่าจะ limit ได้สัก หก จะดีมาก เรือแม่งเบ้อเริ่มเทิ่ม ผมมา ผมมา สวัสดีค่ะ ไม่มีใครนินทาแยมทั้งนั้นนะ ไม่มีใครเลย
พี่ที่อายุสิบเจ็ด
อืม
ไม่ตอบกูยิงนะ
ห้าวจัด
ฮัลโหลฮัลโหล Somebody want hear me?
แต่ละคน กับข้าวครับ กับข้าว
กับเฮ้ยจะเล่นแล้ว
<chuckles>
จะเล่นแล้วจะเล่นแล้ว
<chuckles>
เฮ้ย
เขาคงแค่มาขายของแหละมั้ง
มันจอดนานแล้วเหมือนเพิ่งเริ่ม
เด็กเพิ่งเริ่มเด็กใหม่เด็กใหม่ธงธงขาวเรือขาวอยู่เลย
ความรักทำให้คน
จอดใกล้ๆไปเลยจอดใกล้ๆ Hello somebody want hear me? What are your name man?
สวัสดีครับ
อุ๊ย คนไทย
โอ้กับข้าวครับกับข้าว
ใช่หรอ
<laughs>
กับข้าวไหมครับ
<laughs>
กล้วยอร่อยเนี่ย
<laughs> จอดนะ
เออกล้วยอะไรเอาเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาปลาทอดเลยครับ มีปลาทอด
<chuckles>
อันนี้นี่ปลาทอด
อุ๊ยปลา
ไหนอะ
ปลาทอด
ไก่
ของ
เพื่อน
ไหม้เธอ
อยู่ไหนอะ
เธอทำไก่ไหม้
หยิบหยิบไปหยิบไปหยิบไป
กล่องอยู่ไหนอะ
หยิบไม่
ไป
อาหาร <coughs> อาหารเต็มแล้ว
ได้ด้วย
ไอ้กดเอาไปเก็บในถังก่อนเอาไปเก็บในถังเอาปลาทอดเอาปลาทอดอ้าวอ้าว
คนไทยเหรอ
ใช่คนไทย
คนไทย
รู้ได้ไงอะ
ไหนแล้ว
เอ้ยมีหมาด้วย
มันพูดไทย
<laughs> เอาของไม่ขายเนี่ยโหล
เอาเอาปลาทอด นี่นี่ปลาทอด
<chuckles>
เฮ้ยขอบคุณมาก
เออ
<coughs> เฮ้ย
เวทจะเสร็จไหมเนี่ย
แล้วว่า เวเวลากินไอ้ของของสุกอะพวกปลาสุกพวกเนื้อทอดอะกินกินไปเลย แล้ว
อือฮึ
ลองกินดูลองกินดูลองกินดูอ่ะ
ให้เขากินเลยนะ
เชี่ยดาบโคตรเท่เลย
แต่กับข้าวทำให้คนมองร้อง
อ่ากินกินไปเลยกินไปเลย เห็นไหมแล้วตรงหลอดเลือดมันจะมีหัวกะโหลกใช่ไหม
ใช่ ๆพี่หิวแล้วเนี่ย นี
มันจะมี่ไอ้วงกลมสีเขียวขึ้นนั่นแหละอันนั้นคือมันจะเป็นหลอดเลือด
อ่าใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
สำรอง มันอ่า
อ่า
ข้างหลังข้างหลังเรือใหญ่
มันมันจะเป็นแบบ auto heal อ่ะคือถ้ากินไว้อิ่มพอเราเจ็บเนี่ยมันก็จะฮิวขึ้นมาเรื่อย
อ๋อเรือผี
เอาเหรอฮะเพิ่งรู้เนี่ย
ๆใช่ใช่แต่ต้องกินของสุกพวกเนื้อทอด
อา Sea of Thieves หนึ่งศูนย์หนึ่ง
โอเค
Sea of Thieves หนึ่งศูนย์หนึ่ง ไม่เจรจาจะเจอคนไทยเหรอเราเฮ้ย
เจอ ถ้าเจอคนไทยถ้าแบบ
ยิงเลยได้ไหมอะ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นไอ้กัปตันเราอย่างสุด
เฮ้ย ๆๆๆอย่าหาทำ
กัปตันเราจะฆ่าอย่างเดียวเลย
คนคนใจร้ายเกิน
มันเคี้ยวอะไรอยู่ด้วยอะคายออกมา
มันมันเคี้ยวปลาที่ให้ไปเมื่อกี้
เคี้ยวหมากเขาเคี้ยวหมากอยู่
เดี๋ยวเอาไอ้นี่ไปส่ง
แก
quest
โอ้โหเวลโกโฮเดอร์ขึ้นมาเท่าหอยหน่อยเดียว
โกลเดอร์เท่าไหร่แล้วนะกัปตันโกลเดอร์เท่าไหร่แล้ว
สี่สิบสอง
เฮ้ยยังไม่ห้าสิบเหรอ
เออไม่ได้เล่น
แสดงแสดง แสดงว่าห้าสิบ
เลยเล่นไปก่อน
ห้าสิบมันขึ้นยากมากเลยเด็
มันมันแค่เวลสี่สิบห้าไม่ใช่เหรอ
ห้าสิบถ้าจะขึ้นเป็น Legend อ่ะห้าสิบห้าสิบสามหมวดไม่ใช่เหรอขึ้น Legend อ่ะ
สี่สิบห้าไม่ใช่เหรอ
จำว่าจำได้ว่าห้าสิบนะตอนเล่นแรกๆอ่ะหรือว่าเขาปรับลด
ไม่ทราบ
ไม่แน่ใจ ขวามือเรือผีอะ แล้วไปไหนต่ออะ
เปิดกอง เดี๋ยวกำลัง
ไม่เห็นมีอะไรขึ้นเลย
กำลังเอานี้ให้มาดาม กิฟ มาดาม
โยนโยนใส่เรือเพื่อนได้ไหมอะ
เออ
อย่าหาทำ
มันเวท
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
มาดามทำอะไรให้ไม่รู้ มาดามมาดามโรยเกลือแล้วมาดามเป่าเกลือแล้ว
ฮะ
เฮ้ย มาดามพ่นด้วยอือกินน้ำกินเสร็จแล้วก็เท โอ้มาดามโยนทิ้งไปเลยว่ะ
<unintelligible>
หักกระดูก ยัดเข้าไปแล้วโอ้ อลังการแท้
ว้าว
ปุ๊บเฮ้ย มาดามมาดามมาดามปลดปล่อยพลัง
เธอ เรามีอะไรจะให้
ชา พี่ได้มาแล้ว
อะไรวะน่ะ
เป็นเข็มทิศ
เข็มทิศ
เออ
เนี่ยเป็นเข็มทิศ มาดามมาดามใช้พลังปลดปล่อยออกมาเลยนะ เราต้องไปตามทิศที่เข็มบอกโอเคไป let's go
เออ
มันอยู่ไม่ได้ปะ ไปแม่ง <laughs> สู้ๆนะจ๊ะ
ต้อง สัมพันธไมตรีอะ
ตกปลาแป๊บ
ครูสัมพันธไมตรีทุกช่องอะกัปตันตกปลาเหรอ
ใช่กัปตันตกปลาอย่างเดียวเลยวันชีวิตวันวันหนึ่งกัปตันไม่ทำเหี้ยอะไรเลย
แล้วคือกัปตันไม่ขึ้นเลยเหรอถามจริง
ใช่
เราเราเข้าถึงเกาะก่อนแล้วค่อยขึ้น mermaid ไปไง
อา
คือกัปตันกำลังทำตัวเป็นหนูอะดูจากทรงอะ ไม่ทำอะไรเลยปล่อยคนอื่นทำอย่างเดียว
ไม่เอาอะไรเลยอะเธออะ
ไม่เอาอะไรเลยอุ๊ย เราจะอาจจะต้องมีการปะทะ
ไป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  ไปเกาะ
เรามีอยู่สามคน
กัปตันไม่ถือกล่องไปด้วยกัปตันไม่ถือกล่องไปด้วย
เกาะนี้เป็นของเราเกาะนี้เป็นของเรา ส่องส่องส่องหาส่องระบุตำแหน่งเขาหน่อย อ๋อเสียงได้ยินเสียงแล้วเขายิงบอสอยู่ปะเขายิงบอสอยู่เขายิงบอสอยู่
ฮะ
อ่าเขายิงบอสกันอยู่
อุ้ยใครยิงวะน่ะเราเหรอ
ผมนี่แหละเปิด
โคตรโหดเลยโคตรแม่นน่ะ
ผมนี่แหละเปิดประเด็นก่อนเลย
ไม่เห็นคนเลยอ่ะ
ระวังดูตามเรือเราดี
เออว่ะ
ขึ้นเรือเรา
ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
เปลี่ยนปืนยิงก่อน
เขากลับขึ้นเรือเขากลับขึ้นเรือเขากลับขึ้นเรือ
เรากลับแหละ
ปืนอะไรยิงบอสได้ดีกว่ากัน
เขายิงคนนะเอาจอด
ไปไหน
พลีชีพ <laughs>
อันนี้ป้าลูกซองอ่ะ
ถ้าฆ่าตัวตายรู้สึกว่าจะไม่ได้ไฟถูกป่ะเออจริงด้วย น่าเสียดาย ที่จริงน่าจะมีไฟเราฆ่าตัวตายด้วยนะ อุ้ยเขาตายว่ะเขาตายสองคนเขาตายเขาโดนระเบิดตายพร้อมกันเลยเขามาเกิดเรืออยู่เนี่ย
มันก็ต้องแตกอะ โอ้โห
<laughs> Hey my friend you hear me
พี่ยกเอาใบเรียนหน้าขึ้นหน่อย
สองคนสองคนเขามีสองคน
โอเค อุ้ย
เฮ้ยไอเรือเล็กลำเมื่อกี้เหมือนกำลังกลับมา ใช่มันกำลังกลับมา
บอสมันเป็นของฉัน
ตีไปตีไปก่อนตีไปก่อนเดี๋ยวถ้ามันเข้าใกล้ระยะพอเดี๋ยวผมบอก โดน gunpowder ไปอีกหนึ่งดอก <laughs> ปลอดภัยอยู่ปลอดภัยอยู่เรือเขาจมไปแล้ว
กินน้ำก่อนก่อน
อีกนานกว่าเขาจะกลับมาได้
เรือผีเหรอ
ไม่ไม่ไม่
จอด
เดี๋ยวแล้วใครคุมเรือ
ฮะ
ฝากฝากผมเรือด้วย
เอาโอ้โหกัปตันลงไม่บอกด้วย ชอบเลย
<laughs> ลงแบบไม่บอกก็ไม่กล่าว
ฉันชอบ
เดี๋ยวจอดจอดเรือไว้นี่ก็ได้นี่ได้มองนี่ได้มองเห็นพวกมันง่ายๆ
จอด จอด เอาลงเลยปะ
เดี๋ยว
จอด
เดี๋ยวไปล่าล่าสามคนไปล่าบอสแล้วเดี๋ยวนี่คอยคุมคอยคุมให้
จอดจอดไว้ตรงนู้นกันแหละมันจะได้ไม่ต้องโดนไอ้อันตีบอส
ใช่ เฮ้ยอย่าบอกนะว่าพายุซัดผ่านทางเนี้ย
มันไปฝั่งเรือแล้ว
เอ้ย อะไรมาฝั่งเรือเหรอพายุอะสีลูกเบ้อเร่อเลยอะฝั่งเรือ
โอ้มัน
แล้วกล่องเอนเชียนมาจากไหนเนี่ย
ไม่รู้มันมันเกิดเอาไปด้วยไปด้วย ลูกกระจอก
ไปกลับไปเอาลูกซองกันไปละ กระสุนปืนมันอยู่ฝั่งนู้นน่ะ
ใช่
อ๋ออ๋ออ๋อตาย
ลากมันไปสิลากมันไป
พี่โอต้องมาฝั่ง
ต้องอยู่เหลือสองคนแล้วพายุเข้าอ่ะตรงนั้น
มามามาได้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 ไหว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 
ไหวกันมาสองคนนั้นอะ โอเคเดี๋ยวไปอยู่เป็นเพื่อน
อุ้ยเธอจะมาอยู่เป็นเพื่อนเหรอนะ ดีจังเลย
อืม ใครออกมา
ออกมาดิ เรียกบอสอะ
เรียกบอสเลยว่ะ
มันควรทำหลอดเลือดมา
เฮ้ยมันจะทุบมันมันจะทุบ
โอ๊ย
เจ็บไม่เจ็บ
โอ้ย ไอสัตว์เออ เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ
อะไรคะ
ทำไมครับฟ้าผ่า
ฟ้าผ่าถังไดนาไมต์ครับอีสาน
นั่นไง มาแล้ว ฟ้าผ่าฟ้าเมตร
วิ่งสนุกเลยสินะ
เฮ้ย อ๋อน้ำมันเป็นไอ้นี่
มาเร็ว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 
จ้า
เร็ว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 
แค่แป๊บเดียว
ยืนทัน
อาชน
เออ
ตามระเบียบ
ป่าเอง
มีเรือเล็กจอดอยู่หรือเปล่า
ไม่มีนะ
ตรงท่าเรือฝั่งอ๋อไม่มีโอเคเมื่อกี้ถ้ามีเรือเล็กติดเชิงหมวกอ่ะอาจอาจจะได้อยู่ไอ้ที่อยู่กลางเกาะกัปตันครับหมุนเรือหน่อยครับเรือจะเลยเอาโพดแล้ว อ๋อกัปตันใช้ดึงเอา ดูดิว่ากล่อง กล่องไฟมันจะได้อะไร วันนี้เราเจอทั้งกล่องร้องไห้ทั้งกล่องไฟเลย โบนัสอีกสี่พัน
อืมเนี่ยประมาณ
แปดพัน กัปตันไม่เอาอะไรเลย ใครบอกใครบอกว่ากัปตันไม่เอาอะไรเลย ไปที่ไหน จาก
นี่เลยหุ้ย
ตอนตอนนี้คือทุกคนแบบเหนื่อยเหนื่อยจากสิ่งที่ผ่านมาแล้วทุกคนก็แบบอยากไปขุดสมบัติโง่ๆแล้ว
<laughs>
แค่นั้นแหละชีวิต
ห้าสิบสามอัน
ถึงแล้วใช่ไหม
ไปเล่นกับลูกชายพี่หยกดีกว่าปะ
แต่ ได้
มันจะเป็นกล่องทองทุกกล่องเลยใช่ไหมยังไม่ผิด
ใช่
ใต้ต้นไม้ใต้ต้นไม้หนึ่งอัน
ไหน
<laughs> ตกปลาแบบหา สลับพี่แท็บ sorry ว่ะ
เขารู้แหละว่า
เจอแล้วหนึ่งกล่อง
เรา
แยกกัน
Sea of Thieves ระบาด Sea of Thieves ระบาด
มา มาตรงนี้
เอาตรงนั้นเจอแล้วงั้น
ถ้าจะเล่นแบบเปิดเรือพัน
พี่ชูยะพี่พี่ยังอยู่เบต้าอยู่เลยอ่ะ
โอเค รู้รู้วิธีเอาออกไหมอ่ะ
ลงมา
ตรงนี้คือบ่อน้ำ บ่อน้ำเอียงมาทางนี้ ใกล้ๆนี่ นะตรงนี้ ใช่เหรอ นี่ เออ กัปตัน
กดแต่ว่าฮัลโหล
ได้ได้ได้
ข้าวครับกับข้าว
กับข้าวไปครับกับข้าวเย้
ว่ามันไปเปิดได้
เออ
ใครมาทำอะไร
อ้าว
แต่แต่แต่อีกคนก็
วะน่า
อ้าว
แต่อีกคนกดสมบัติอีกคนก็สมบัติ
อุ้ยถึงเกาะอย่างรวดเร็ว
เดี๋ยว
ผมว่าไปเก็บของตรงนู้นหน่อย
อะไรน้ำน้ำซ้อหินทุกวัน
แต่จริงๆก่อนเนี้ย
อิดวิ่งหนี
หินบอกรำคาญ
หินวิ่ง หินบอกรำคาญ
แต่จริงแต่จริงก็ไอ้แคนนอนคอมเนี่ยมันมีของเวทแล้วด้วยเนี่ย
โอ้ย
อ๋อตรงนี้คือนี่อันนี้คือทางที่เข้ามา
ผมซึม
เอออยากได้ที่เปิดตัว
ขำซึม
มา ยุ่งจังอ่ะ อุ้ยอะไรวะน่ะ
อายุใกล้ผ่านแล้วผ่านไปแล้วทุกคน
การพาวเดอร์ ถ้าฝนไม่ตกจะดีมาก
โอเคกว่าจะเจอ
คนก็ขุดสมบัติอย่างเมามัน เราก็ลุยบอสกันอย่างเมามันนะโหล
<laughs> แล้วเจ้าของ quest ไม่ได้สนใจ quest เลยด้วยซ้ำเหรอ
ช่วยผมด้วยผมแตกอีกแล้ว
<laughs> เออนักตีบอส
เจอกันเจอกัน
สู้ๆ
กำลังจะเลื่อนเรือไปหน้าเกาะเกาะ
ต้องเอา
โอเค
ก็ไฟสีเขียวอะแต่สีฟ้าสวยเลย
สีเขียวสีเขียวมันต้องอะไรโดนโดนโดน
สีเขียว
กระดูก
โดนกระดูกฆ่า
สีเขียว
ถูกไหม
โดนกระดูกค่าสีฟ้าได้จากถูกฉลามกัด น่าจะหมดแล้วมั้งน่าจะหมดแล้วล่ะ
สีฟ้าดีละ
ระเบิด
เอา
แวะมาทักทายบอสอ่ะ อ่ะทักทายบอสหนึ่งนัดพอละไปละ
ปืนใหญ่ปืนใหญ่ปืนใหญ่อะ
อ๋อไม่ใช่ไรเฟิลอ่ะ
ปืนใหญ่เร็วปืนใหญ่ยิงไหม
เอ่อตรงนั้นคือหน้าอ่าว
อุ้ยผมแตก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 
อ่านี่คือต้นไม้ตรงนี้ ต้นไม้ตรงนั้นเดินขึ้นมาทางนี้
เอาปืนใหญ่ยิงเลย
เดี๋ยวมุมมันไม่ได้อ่ะ
หมุนเรือหมุนเรือ
อ๋อ ตรงนี้ ต้นไม้คู่ตรงนี้
ทำเรืออยู่ได้แล้ว
อันตีอันตีโอ้โห
เกจากตรงนี้ เดินไปทางนี้ ปึ๊บ ผ่านไป ผ่านโค้งไป
เบอร์รี่ออฟแจม
ผ่านโค้งไป เลยต้นไม้ ลงช่องแคบมา เอ่อ ต้นมะพร้าว ถูกไหม แถวนี้ อ๋อ โอเค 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 อยู่ อยู่ท้ายเกาะ โอเค
หายตัวอีกแล้วเหรอ ใครจะคิดถึงมึงอะลูก
แล้วก็หินนี้
หนีอย่างเดียวเลย ผมก็หาคุณเจอ ไอ้เหี้ยอันตี บึม โดนยิงแตกก่อนกูว่า
บอมบ์เดีย
เฮ้ยเฮ้ย
มาคุ
เออสวยว่ะ
ม
เอา
ฮ่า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 อ่าเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปชุบไปเดี๋ยวไปชุบไป
อันตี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 
โอ้ย
โอ้ย
เมื่อไหร่มันจะตายวันนี้
เฮ้ย ได้ไอ้ย่างไอ้ทอดทอดไก่ตอนกำลังบวกบอสได้อาชีพเมนต์เฉยเลย มันไปไหนอะ มันขึ้นกลางกรอบไปแล้ว ตายแล้วเอ
โอ้ยกว่าจะตาย
อตายตายหาไปสักที เออ
ไปแล้วไปแล้วกูได้อะไรไม่รู้กูไปแล้วเจอกันโชคดี
แล้วแล้วต้องไปเอาไปให้มาดามที่ไหนอะพันเดอร์เอาโพส
อันนี้คือตายแล้วใช่ไหม
อ๋อ อันนี้มาขายไหนก็ได้ไม่ใช่หรอ
ไม่ต้องเอาไปส่ง quest ไงเมื่อกี้มันขึ้นบอกอยู่ว่าให้เอาไปให้ที่พันเดอร์
มันมันเป็นของทอเทลสองครับ มันต้องเอาไปให้ ที่ที่เราไปรับเกมมาแล้ว
อ๋อ
Let's go
เอออะ
ไปดิ
เฮ้ยเฮ้ยลงมาแล้วขุดเลยเหรอ
<laughs> อย่าเรา
เดี๋ยวนะ
ลงมาแล้วก็จิ้มจุ่มแบบจิ้มจุ่มแล้วขุดเลยอ่ะ
ของจริง
เฮ้ยของจริง
เออเลยป่ะน่ะ
ก็มันเล็กหาง่ายอยู่พี่
อืม
ไม่รู้เลยแต่ผมกำลังแล่นวนกลับ
เฮ้ยไวมาก
ไอ้เกาะเล็กมากสบายมากชิวๆ
เออมาเลยวะ
เออ เฮ้ยหมูคุโรโบตะโอ้คุโรโบตะ
เอามา อ๋อมีสามอันนี่
ทำไมลิงทำไมมันไม่แบบ
เฮ้ย
มันไม่มันไม่แบบให้ลิงช่วยขุดด้วยมันจะดูน่ารักมากเลยนะถ้าแบบเราขุดสมบัติแล้วหมากับลิงที่เราที่เอามามันช่วยขุดอะ
หมาก็น่าจะขุดได้นะสมเห็นผมเห็นอยู่
ใช่ไหม ถ้ามันมัน
หมดแล้ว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 
มันจะดู <laughs> มันขุดไม่เสร็จด้วยนะมันไล่ขุดทิ้งเลย
เอ้าก็ก็คุณได้เจอก่อนไง
อ๋อขุดให้เจอก่อนจะมีชื่อมีชื่อ
สุ่มไว้ก่อน ง่ายไปไหมคะน่ะ
กระเทียมมันอยู่ส่วนไหนวะนะ
กระเทียมทิพย์ <chuckles>
เอาไม้ครบเอาไม้ครบทุกชิ้นเอาไม้ครบทุกชิ้นใครมีชิ้นไหนบ้าง เออ เออ
คืออะไรวะนะ ถ้าใครดูเรือวะ
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สามารถตามเพิ่มเติมได้ที่ Twitch ที วี สแลช sosoul เอ็ม ซี เอ็ม เอ็กซ์ ไอ ซี เอ็กซ์ ครับผม เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับ จบกันไปอย่างนี้แหละ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับทุกคน Until next time.